เรื่องภาษีที่คุณอัจฉริยะเนี่ย ไปแจ้งความที่ไปร้องเรียนที่กรมสรรพากรอันนี้น่าสนใจ นะครับน่าสนใจตรงนี้ผมมองตรงนี้น่าสนใจนะฮะเพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าคุณตั๊กและป๋าเบียร์เนี่ยมีทรัพย์สินจำนวนมากซื้อทองครั้งละ200 ล้าน ใน TikTok บอกว่าจะสร้างคฤหาสน์พันล้าน คำถามจึงเกิดว่าเอาเงินมาจากไหนนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับน่าสนใจครับเรื่องสรรพากรเนี่ยมันจะโดนยึดทรัพย์ล้มละลายแล้วติดคุกจริงๆดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนไปโฟกัสที่เรื่อง ภาษี ว่าเสียภาษีถูกต้องไหมเพราะอะไรจะสร้างคฤหาสน์พันล้าน รถยนต์ราคาแพง15คันมูลค่าหลักร้อยล้านโอ้โห ซื้อทองครั้งละ200 ล้าน ตรงนี้ต้องสรรพากรต้องรีบตรวจสอบเพราะว่าสมมุติว่าเสียภาษีไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินของแม่ตั๊กมาเป็นของหลวง นะครับนายกอิงจะได้เอาไปแจกคนยากคนจนได้เพราะว่าตอนนี้อยากจะแจกแต่ไม่มีตังค์จะแจก นะครับเพราะฉะนั้นแหมถ้าได้ไปสัก1,000 2,000 ล้านนี่ก็ เอาไปแจกคนยากคนจนได้นะตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจที่คุณอัจฉริยะไปร้องเรียนเนี่ย นะครับสมมุติว่าเนี่ยเขาบอกมีที่ดินเนี่ยเขาเลือหาดพันล้าน รถยนต์ไปอีก100 ล้านโอ้โห ตรงนี้นะครับเอาเงินเข้าหลวงได้เยอะ และถ้างานนี้สำเร็จนะครับ ยังมีแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นนักร้องชื่อดัง นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นคนดังๆอีกหลายคนนะครับโชว์โฉนดโชว์อะไรกันต่างๆนะครับอันนั้นก็เหมือนกันนะครับว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อก็ควรจะไปตรวจสอบ ถ้าพบเสียภาษีไม่ถูกต้องก็ประเมินภาษีย้อนหลังแล้วก็มีทั้งเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับเอาเงินเข้าประเทศครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแม่ค้าออนไลน์หลายคนนะครับเสียภาษีไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะพวกอวดร่ำอวดรวยทั้งหลาย นะครับตรงนี้ต้องเน้นตรงนี้ครับเพราะว่าเราจะได้เงินเข้าประเทศเยอะ นะก็ฝากคุณอัจฉริยะ นะครับไปดูด้วยนะครับไปดู นะครับเห็นไปร้องแล้วก็ดูนะครับว่า มาที่มาที่ไปซื้อทองซื้อจากใคร นะซื้อปี่เซียะจากฮ่องกงใครนำเข้าที่มาที่ไป นะครับเรื่องสรรพากรนี่สำคัญแล้วถ้ามีการหลบเลี่ยงภาษีก็โดนกฎหมายฟอกเงิน อีกฉบับหนึ่งจำคุก10 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นปปง.ตอนนี้ก็ดู statement นะครับบ้านช่องนะเป็นชื่อคุณตั๊กหรือเปล่าคุณเบียร์คุณอะไรต่างตรวจสอบให้หมดครับ ถ้าไม่เสียภาษีเนี่ย นะเราจะได้เงินเข้าประเทศเยอะนะครับนะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็ไม่ค่อยมีเงิน นะเราก็จะได้เงินได้ทองเข้าหลวงสมมุติว่ามีการทำผิดนะแต่ถ้าเสียภาษีถูกต้องก็จบกันไปตรงนี้แหละสำคัญครับ อยากให้รัฐบาลอยากให้ตำรวจอยากให้สรรพากรเน้นตรงนี้ครับเรื่องภาษีครับ นะไอ้เรื่องฉ้อโกงประชาชนไม่ค่อยมีอะไรแล้ว มันเป็นแค่สารตั้งต้น นะจ่ายครบจบแน่ นะครับนะเดี๋ยวก็เป็นไงส่งศาลไปเรียบร้อยรอการลงโทษแต่เรื่องไม่เสียภาษีเนี่ยและอยากให้ดำเนินคดีกับพวกนักร้องนักแสดงดาราคนดังเน็ตไอดอลแม่ค้าออนไลน์ที่โชว์โฉนดทั้งหลายเนี่ย พวกนี้นะครับเอาเงินมาจากไหนนะครับ ตรวจสอบย้อนหลังนะครับในเมื่อกิจการของคุณกำไรไม่กี่ตังค์เลยแต่ทรัพย์สินเงินทองทำไมเยอะจัง นะครับเนี่ยพวกโชว์โฉนดเนี่ยทั้งนักร้องนักแสดงทั้งแม่ค้าออนไลน์เนี่ยหลายคนนะแล้วก็พวกที่แม่ค้าออนไลน์ นะครับ ชอบตั้งบริษัทเยอะๆ1บริษัท2บริษัท3บริษัท4บริษัท5บริษัท6บริษัทตั้งขึ้นมาหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า นะครับนะครับหลบเลี่ยงภาษีกระจายรายได้ทำให้รายได้ต่ำหรือเปล่าอันนี้ก็ให้ดำเนินคดีกับบัญชีและผู้ตรวจสอบสมมุติว่ามีการทำบัญชีเท็จจงใจหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยประมวลรัษฎากรเนี่ยนะครับเนี่ยเอาให้หนักครับ นะทำตัวเป็นนักบุญช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยเหลือคนนั้นคนนี้จ้างเน็ตไอดอลมาไลฟ์สดครั้งละล้านโอ้โหมึงจ่ายเงินครั้งละล้านเนี่ย ลงบัญชีหรือเปล่า ถ้ามึงจ่ายเงินครั้งละล้านเนี่ยมึงขายได้ครั้งละเท่าไหร่100 ล้านหรือเปล่า นะสรรพากรเข้าไปดูนะครับ นะถ้าทำผิดกฎหมายก็ยึดทรัพย์เข้าแผ่นดินตรงเนี้ยสำคัญกว่า ไอ้เรื่องฉ้อโกงไอ้ฉ้อโกงประชาชนอะไรนี่กระจอกถ้าถามผมนะ ครับเพราะเนี่ยบางคนแม่ค้าออนไลน์หลอกประชาชนจนรวย เงินที่เอาไปซื้อรถซื้อบ้าน มาจากการหลอกคนจนทั้งนั้นหรือเปล่าครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาให้จุกๆไปเลยครับใครเห็นด้วยกับพี่เดก็เป็นไงกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปใครเห็นด้วยกับพี่เด นะครับพี่เดก็มีหน้าที่เชียร์ ให้สรรพากรเอาให้หนัก พวกเนี้ยโอ้โหแม่งเงินทองเต็มตู้เลยมึงเอามาจากไหนอะนะ ทำไมคนทั่วไปเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับ มีเงินเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ในธนาคารไม่ใช่มึงมาใส่ตู้เซฟ การที่มึงเอาเงินมาใส่ตู้เซฟเนี่ยแสดงว่า อะไรมึงหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า นะครับเอาให้หนักเรื่องภาษีนี่แหละครับ เนี่ยผมไปดูที่ Facebook ของคุณณวัฒน์บอกยอดขายบริษัทขายทองชื่อดัง4 ปีพันล้านครับ นะยอดขายพันกว่าล้าน กำไร13 ล้าน และบริษัทไม่มีชื่อ นะครับคนที่เป็นคน แม่ค้าออนไลน์ด้วยโอ้โหได้ดูพันกว่าล้านเอาเงินไปไหนหมดนะ เอาเงินไปไหนหมดครับ ไปเสียภาษีหรือเปล่าครับ นี่แหละครับเราเอาเงินพันล้านที่เขาไม่ได้เสียภาษีเนี่ยสมมุตินะเนี่ยคุณณวัฒน์โพสเนี่ย เขาไม่ได้เสียภาษีเนี่ยเราก็เอาเงินตัวเนี้ย ยึดเข้ามาของแผ่นดิน นะเอามาช่วยเหลือประเทศชาติมาสร้างถนนหนทางมาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในการรักษาพยาบาลคนยากคนจนดีไหมครับใครเห็นด้วยกับพี่เดครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับดังนั้น อยากให้สรรพากร แล้วก็ปปง.นะตรวจสอบและถ้าพบว่าไม่เสียภาษีเนี่ย ยึดมาเป็นของหลวง นะครับถ้าเขาไม่เสียภาษีนะแต่ถ้าเขาเสียแล้วก็ปล่อยเขาไป นะก็ขอบพระคุณแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่รวบรวมเงินทองไว้ให้กรมสรรพากรนะครับครับขอบพระคุณแม่ค้าทุกรายนะครับแล้วก็พวกนักร้องโชว์โฉนด มีหลายคนนะปากดีๆทั้งหลายเนี่ยพวกโชว์โฉนดอวดรวยเนี่ยนะครับ นะนักร้องดาราอินฟลูเอนเซอร์แม่ค้าออนไลน์หลายคนนะครับอวดร่ำอวดรวยขายได้วันละ 200-300 ล้าน นะครับไปตรวจสอบสิเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงมันก็คือผิดพรบคอม เป็นการหลอกลวงประชาชนถ้าเป็นเรื่องจริง ไหนรายการที่มึงขายได้เป็นพันล้านร้อยล้านต่อวันเนี่ยอยู่ไหน บางคนบอกเนี่ยจ้างพวกเน็ตไอดอลไป ช่วยไลฟ์สดนะชั่วโมงเดียวขายไป 5-6 ล้านบาทไหนครับ ยอดขายของมึงอยู่ไหน ไปดูซิมีไหมวันนึงมึงขายได้ 5-6 ล้านเนี่ยแล้ว30 วันนึงมึงขายได้เท่าไหร่อ่ะ นะครับนะมึงก็ขายได้เท่าไหร่ล่ะโอ้โห 15,000 ล้านไงอ่ะนะครับแล้วอยู่ไหนครับ นะครับพวกนักร้องนักแสดงอะไรพวกเนี้ยตรวจสอบภาษีให้หมดนะครับแล้วก็เอาเงินเข้าหลวงนะครับเพราะว่าอะไรบริษัทพวกมึงขาดทุน นะเนี่ยอย่างคุณณวัฒน์บอกเนี่ยบริษัทขายทองเนี่ย4 ปี นะ ยอดขายพันกว่าล้าน แล้วมึงกำไรแค่13 ล้านบาท และไม่มีชื่อคนที่ไลฟ์สดด้วยเอามึงใช้นอมินีหรือเปล่า เงินทองพวกมึงอยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนนะครับโอ้โหเนี่ยครับเพราะฉะนั้น อยากให้สรรพากรเน้นเรื่องการยึดทรัพย์ เพราะมันมีประมวลรัษฎากรอยู่แล้วผู้ใดเนี่ยครับหลบเลี่ยงภาษีนะครับ ติดคุกนะเดี๋ยวผมเปิดตัวบทให้ดูนะครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่ครับมาตรา37หลบเลี่ยงภาษี เดี๋ยวดูนะครับ มาตรา37ประมวลรัษฎากร ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 เดือนถึง7 ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 200,000 บาท นะ <coughs> วงเล็บ1เจตนาแจ้งความเท็จ นะครับหรือให้ถ้อยคำเท็จหรือตอบคำถามด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จ หรือนำพยานหลักฐานเท็จมาแสดงเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนะครับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทำรายการรายรับรายจ่ายยอดรายรับรายจ่ายเท็จเพราะตัวเองบอกขายได้วันละ100-200 ล้าน ชั่วโมงเดียวอะไรต่างๆจ้างคนมารีวิวชั่วโมงละล้านมึงขายได้เท่าไหร่ล่ะมึงถึงจ้างคนมารีวิวชั่วโมงละล้านดังนั้นมึงมีรายได้เป็นพันล้าน แต่มึงทำไมกำไรแค่13 ล้าน แล้วมึงเอาเงินที่ไหนมาใส่ตู้ใส่อะไรต่างๆซื้อรถซื้อบ้านซื้อคฤหาสน์พันล้าน ต้องยึดมาเป็นของแผ่นดินให้หมด นะครับมาตรา37นะ นะฮะเขียนไว้ชัด มาตรา37เนี่ย นะครับติดคุกนะ นะครับมาตรา37ติดคุกอย่างเดียวเลยอ่ะ ต้องเน้นตรงนี้ครับนะครับ เน้นแล้วก็อย่าไปดำเนินคดีกับแม่ค้าออนไลน์คนเดียวต้องดำเนินคดีทุกคนโดยเฉพาะดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์โชว์โฉนดเนี่ยต้องจัดการพวกโชว์โฉนดเนี่ยแหละครับตัวดีเลย นะ อ่านอีกครั้งนะมาตรา37ประมวลรัษฎากร ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้จำคุก7ปีนะ1แจ้งความเท็จ นำไป เพื่อหลีกเลี่ยง ภาษี2โดยความเท็จฉ้อโกง ภาษีหรือพยายามหลีกเลี่ยงภาษีมี2อย่างนะ1แจ้งความเท็จ ทำพยานหลักฐานเท็จฉ้อโกงภาษีนะครับจำคุก นะครับจำคุกครับ3เดือนถึง7ปีปรับ 2,000 ถึง 200,000 ลูกความผมเนี่ยโดนจำคุกมาแล้ว6ปีครับหลีกเลี่ยงภาษีครับ อีกรายโดนไป500ล้านครับเขาบอกอนุญาตให้ผมเนี่ยมาประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นเรื่องยึดทรัพย์เป็นหลัก นะครับพวกอวดร่ำอวดรวยทั้งหลายเนี่ยเอาให้หมดโชว์โฉนดโชว์บ้านโอ้โหขับรถราคาแพงนะวันนี้ซื้อบ้านให้แม่500ล้านอะไรเงี้ยมึงไปเอามาจากไหนเงิน นะครับมึงทำอาชีพอะไรอะนะชั่วโมงนึงมึงได้100 ล้านโอ้โหอะไรมึงนะครับนะเพราะนั้นก็เอาให้หนักครับนะพี่เดเนี่ยสนับสนุนเต็มที่เลยสนับสนุนให้ยึดทรัพย์ดีไหมครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะครับ เคนโดโพสต์นะครับเมื่อวานเจอเคนโดเคนโดกับผมก็สนิทกันดีนะครับเมื่อวานเจอเคนโดบอกพี่เดช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยใครต้องการแจ้งความติดต่อผมหน่อยนะครับผมจะพาไปแจ้งความนะครับก็ใครสนใจติดต่อเคนโดก็ไปที่ Facebook เคนโด พจนะสุนทรได้เลยนะครับนะเคนโดโพสต์เมื่อ8ชั่วโมงอย่าพยายามติดต่อผมเลยครับผมถนัดทำยาวๆครับ เมจิกสกินผมก็ช่วยเหลือ มาใช้เวลาในการดำเนินคดี2ปีครับ Forex 3D ผมก็เป็นแกนนำใช้เวลา3ปี5ปีครับ นะผมเสียเวลาอยู่กับ2คดีนี้มานะเข็นจนสุดครับครั้งนี้ก็ต้องเช่นเดียวกันครับมันต้องสุด นะมันต้องมีคนเนี่ยเป็นหัวหอกอย่างเคนโด เพราะอะไรเพราะคนทั่วไปแม่งก็ไปหาแสงยืนถ่ายรูปนะออกทีวีนะแล้วก็ยืนถ่ายรูปเสร็จก็ตัวใครตัวมันนะครับไม่มีใครไปตามเรื่องจนจบละเคนโดเนี่ยตามจนจบทั้งเมจิกสกินทั้ง Forex 3D เนี่ยเคนโดทำจนจบ เพราะอะไรมันเสียค่าใช้จ่ายไม่มีใครเราไปยืนหาแสงถ่ายรูป act art ซะหน่อยเรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครคิดว่า นะ อยากจะดำเนินคดีอะไรก็ลองติดต่อไปที่คอนโดนะเคนโดโพสต์นะครับบอก25 เมษายน 2564 ศาลอาญาพิพากษาจำคุก20 ปีผู้ต้องหาคดีผลิตและจำหน่ายเครื่องสำอางปลอมเมจิกสกินหลอกลวงผู้บริโภคแต่สำนึกผิด พยายามชดใช้ให้ผู้เสียหายแล้วโทษจำคุกให้รอการลงอาญาไว้3 ปีก็คือไม่ติดคุกอะนะไม่ติดคุกนะฮะพิพากษาจำคุก20 ปีผลิตเครื่องสำอางปลอมเมจิกสกินแต่ชดใช้ค่าเสียหายจนที่พอใจเพราะนั้นคดีของแม่ตั๊ก สมมุติว่าทำผิดนะผมไม่ได้บอกว่าเธอทำผิดนะสมมุติทำผิดก็รับสารภาพก็ศาลรอการลงโทษแต่สรรพากรเนี่ยรอไม่ได้ สรรพากรถ้าเสียภาษีไม่ถูกต้องกระโดดทันทีครับ1นะประเมินใหม่ย้อนหลัง ค่าปรับเงินเพิ่มโดน2 ดอกแล้วก็เข้าคุกมาตรา37 7 ปี นะครับก็ว่ากันไปนะ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครอยากดำเนินคดีก็ติดต่อเคนโด นะครับที่ Facebook เขาเลยนะ inbox ไปหาเขาเลยนะครับเขาทำเป็นกลุ่มไลน์แล้วเมื่อวานนี้เจอกันนะครับก็เอากันให้เต็มที่ นะแต่เวลาไปแจ้งความต้องแจ้งความจริงนะอย่าไปใส่ร้ายเขาเกินจริง ใครใส่ร้ายเกินจริงนี่ก็มีความผิดฐานแจ้งความเท็จนะเขาทำผิด5ไปแจ้งไว้10อันนี้ก็ซวยนะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยก็ให้ความเป็นธรรมทั้งแม่ตั๊กทั้งผู้เสียหายแม่ตั๊กเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โกงก็ต้องไปสู้กันนะครับเราก็ไม่รู้ใครผิดใครถูกฮะ นะแต่ที่น่ากลัวคือสรรพากรแล้วก็ฟอกเงิน ฟอกเงินเนี่ยหนักเลยอะนะพวกอวดร่ำอวดรวยเนี่ยเทาแล้วอย่าอวดเนี่ยอันนี้เยอะ นะพวกสีเทาเยอะคนรวยๆส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอวดหรอก นะส่วนใหญ่คนเทาๆเนี่ยชอบอวดก็ฝากกันไว้นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคดีนี้มันจะเป็นยังไง นะ นะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับก็กราบขอบพระคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ นะครับทุกคนนะครับแม่ค้าออนไลน์นะครับฝากกรมสรรพากรตรวจสอบทรัพย์สิน และให้เขาชี้แจงดารานักร้องโชว์โฉนดนะครับตรวจสอบให้หมด นะครับอ้างตัวเป็นคนทำบุญเจอหมาข้างถนนเจอคนนั่งข้างถนนแบบที่กรรชัยครับเห็นคนยากคนจนอยู่ริมถนนก็ไปถ่ายคลิปเขาแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เอามาโปรโมทขายของนะไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยอะไรต่างๆแล้วก็เอามาโปรโมท นะครับช่วยใครก็เอามาขายของครับคือพวกนี้เขาไม่เรียกว่าทำบุญครับเขาเรียกว่าจ้างมาไลฟ์สด นะครับไปจ้างเขามาคนละแสนสองแสนแล้วบอกว่าช่วยเหลือน้องไม่ใช่ครับ นะตัวเองได้ประโยชน์นะทำเป็นนักบุญทำเป็นนางฟ้าช่วยเหลือนั่นนี่เอามานั่งไลฟ์สดหาประโยชน์มันไม่ใช่การทำบุญมันไม่ได้มีติดบุญคงบุญคุณอะไรครับมันคือการหาประโยชน์จากกระแสโซเชียล เพราะเวลาเราจะไลฟ์สดขายของเนี่ยมันก็ต้องเอาคนที่มีกระแสพอคนที่กระแสมาปุ๊บมันก็ขายของได้ก็จ้างเขาไปครั้งละแสน2 แสน3 แสนล้านหนึ่ง นะครับ แบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าช่วยเหลือแบบนี้ไม่เรียกว่าทำบุญมันคือการทำมาหากินคือการตลาดทางโซเชียล เพื่อที่จะ ชักจูงให้คนมาซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็วจ่ายไปแสน2 แสนคนซื้อเป็นล้าน นะครับบางคนบอกชั่วโมงหนึ่ง5 ล้าน10 ล้านน่ะแต่ไปดูในบัญชีบริษัทไม่มีเลยครับ นะพวกคุณเอาเงินไปไหนกันนะครับอันนี้ก็ฝากนะครับเรื่องสรรพากรนี่ต้องเอาหนักๆ